สวัสดีค่ะทุกคน ไข่มุกนะคะจาก YouTube Channel PearlyWorld วันนี้เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังถึงประสบการณ์การทำสวยของเรานะคะ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราแบบทำงานหนักมากนะคะทุกคนแล้วแบบเครียดมาก มันมีอะไรต้องทำเยอะไปหมดนะคะบวกกับการนอนน้อย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แล้วไหนจะแบบออกงานเยอะอีกนะคะ งานแต่งงานรับปริญญางานนู่นงานนี้แต่งหน้าเยอะมากนะคะ ถ้าพูดตามตรงก็คือแบบไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเลยนะคะ เราเห็นผิวหน้าตัวเองแล้วเราก็แบบไม่ได้แล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็เลยไปเจอคลินิกอันนึงค่ะ ชื่อว่า The Touch Clinic นะคะ เป็นคลินิกที่คนรีวิวเยอะมากๆ เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราจะไปลองดูว่ามันจะเป็นยังไงกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ The Touch Clinic เนี่ยเป็นคลินิกที่มีหลายสาขามากๆนะคะ ลาดพร้าว บางนา บางแค ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิต อะไรแบบนี้มีสาขาเยอะนะคะ เราก็เลยตัดสินใจไปสาขาใกล้บ้านนะคะ ก็คือสาขาเซ็นทรัลบางนานั่นเองนะคะ เข้าไปปุ๊บก็คือบรรยากาศผ่อนคลายมากทุกคน คือเขาจัดร้านดูแบบสบายตาสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเข้าไปแล้วรู้สึกเลยว่าเออนี่แหละ คือฉันเหมือนมาสปาเหมือนมาดูแลตัวเองจริงๆอะไรเงี้ย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือการลงทะเบียนนั่นเอง ก็คือเขาจะถามประวัติเราเล็กน้อยอะไรอย่างงี้นะคะ ให้เรากรอกข้อมูล แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ผิวของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นเครื่องวิเคราะห์ผิวโดยเฉพาะ มีกล้องแบบมีความละเอียดมากมาถ่ายรูปผิวหน้าของเรา แล้วเขาก็จะเป็นวิเคราะห์เป็นจุดๆเลยว่า เอ้ย รอยย่นเราเป็นยังไง หรือว่าผิวเราใสไหม เราขาวได้กว่านี้หรือเปล่า เราแบบมีปัญหาตรงจุดไหนรูขุมขนหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปัญหาของเราหลักๆเนี่ยก็คือใต้ตานะคะ แล้วก็รูขุมขน คือเราเป็นคนมีปัญหาใต้ตาดำมานานมากๆแล้ว ถ้าทุกคนแบบสังเกตนะ ถ้าอยู่กับเรามา เป็นคนที่แบบนอนดึก เพราะฉะนั้นใต้ตาเราก็จะรับกรรมไปนะคะ เขาก็เลยแนะนำให้เราทำเป็นตัว RF Eye Lift นะคะ จะช่วยเรื่องใต้ตากับพวกแบบรอยย่นรอบดวงตาอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือรูขุมขนของเราทุกคน เราเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้า เพราะฉะนั้นพอเราแต่งหน้าเนี่ยมีเมคอัพเข้าไปอยู่ในรูขุมขนบวกกับการเจอมลภาวะใส่แมสคือทุกอย่างอ่ะมันแบบทำร้ายรูขุมขนเรา เขาก็เลยแนะนำให้เราทำเป็นตัว oxygen plus ซึ่งเป็นตัวทำความสะอาดผิว คือใช้น้ำเกลือบริสุทธิ์ยิงเข้าไปในรูขุมขนของเรา เพื่อจะขจัดไขมันอุดตัน หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เข้าไปติดอยู่ในรูขุมขนเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเขาวิเคราะห์หน้าของเราเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปเตรียมห้องอะไรให้เรียบร้อยเตรียมอุปกรณ์ แล้วทีนี้พี่พนักงานก็จะมาเรียกเรานะพี่พนักงานอย่างแรกที่ต้องพูดคือแบบบริการน่ารักมากสุภาพถามเราตลอดเวลาเลยว่าเจ็บไหมแบบอันนี้แรงเกินไปหรือเปล่าถ้ามีอะไรบอกเขาได้ หรือถ้าเราถามอะไรอยากรู้ข้อมูลอะไรก็คือถามเขาได้หมดเลยนะคะ ดีมากๆ อย่างแรกที่เข้าไปในห้องปุ๊บนะคะเขาก็จะให้เราใส่ชุดเก็บผมขึ้นทุกอย่างให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มจากการล้างหน้าของเราก่อนล้างพวกเมคอัพอะไรของเราให้ผิวหน้าเราสะอาดพร้อมจะรับการบำรุงจากทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ ตอนที่เขาล้างเครื่องสำอางทุกคนมันผ่อนคลายมากเพราะเขาเหมือนนวดหน้าเราไปด้วยเหมือนการทำ facial อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สบายมากๆ ตัวแรกที่เราทำนะคะก็คือ RF Eye Lifting นั่นเองนะคะ มันเป็นเทคโนโลยี RF นะคะ เหมือนเขาใช้คลื่นวิทยุอะเพื่อจะยกกระชับรอบดวงตาเรานะคะ แล้วบวกกับกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด รอบดวงตา ความรู้สึกมันคือเหมือนแบบเครื่องดูดฝุ่นอันเล็กๆเบาๆ มีความร้อนๆนิดๆ มาจุ๊บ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 ตาเราแบบเนี้ยทุกคน แล้วแบบพอทำเสร็จปุ๊บคือเห็นผลเลย ตาเรามันรู้สึกเหมือนแบบมันโดนลิฟต์ขึ้นอะทุกคน ทั้งแบบรอบคิ้วดวงตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอะเป็นคนที่sensitive กับความร้อน เพราะฉะนั้นเราทำเสร็จอะมันค่อนข้างแดงนิดนึง แต่ว่าไม่เจ็บนะคะทุกคน คืออย่างน้อยสำหรับเราคือเราไม่รู้สึกเจ็บเลย เรารู้สึกแบบมันผ่อนคลายด้วยซ้ำนะคะ ตัดภาพมาตอนนี้นะคะ คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยใต้ตาเรามันดีขึ้น มันไม่ได้หายไป 100%นะทุกคน เฮ้ยสำหรับครั้งหนึ่งผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโอเคเลย เรา happy กับผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ เราจะกลับไปทำอีกแน่นอน มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา เราต้องการตัวนี้นะคะ ตัวต่อมาที่เราทำนะคะนั่นก็คือตัว Oxygen Plus นั่นเอง ซึ่งเป็นการแบบผลักน้ำเกลือบริสุทธิ์เข้าไปในผิวเรานะคะ ตัวน้ำเกลือบริสุทธิ์ตัวเนี้ยมันเป็นแบบละอองที่แบบเล็กมากๆ เพื่อมันจะเข้าไปถึงรูขุมขนของเรานะคะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้าง หรือเซลล์ที่มันตายไปแล้ว ไขมันที่อุดตัน makeup นู่นนี่นั่นที่มันเข้าไปติดอยู่ลึกๆในผิวหน้าเรา แล้วตัวนี้ช่วยแบบทำความสะอาด ซึ่งเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันสะอาดกว่าเราอะล้างหน้าเองถึง 10 เท่าทุกคน เราว่ามันเป็นอะไรที่ควรไปทำอย่างน้อยเดือนละครั้ง ด้วยความที่เราเป็นคนแต่งหน้าเป็นประจำ ทา skincare ทา sunscreen ทาอะไรต่ออะไรกับหน้าอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่มันแบบตกค้างอยู่ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเทคโนโลยีที่จะมาช่วยตรงนี้นะคะ แล้วเราทำมาผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ย คือเรารู้สึกว่าเอ้ย ผิวหน้าเราดีขึ้น รู้สึกว่าแบบมันสะอาด แล้วทา skincare อะไรเงี้ย มันก็ซึมซับได้ดีขึ้น เพราะว่าตัว Oxygen Plus เนี่ย มันเป็นการผลักออกซิเจนเข้าไปในผิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผิวเรามันจะพร้อมรับสารอาหารที่ดีจากพวก skincare หรือว่าแบบบำรุงต่างๆ ที่เราทาอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเห็นผลดีมาก จะกลับไปทำอีกแน่นอนตัวนี้เราก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ พอเราทำพวกทรีทเมนต์อะไรเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็จะล้างหน้าเราเหมือนแบบเช็ดหน้าเราให้สะอาดอีกรอบนึง แล้วก็ทาพวกแบบบำรุง sunscreen อะไรทุกอย่าง กันแดดให้เราแบบพร้อมออกไปเผชิญหน้ากับมลภาวะของโลกนี้นะคะ มีการแบบนวดคอบ่าไหล่ให้ด้วยสบายมากทุกคน คือเราออกมาเรารู้สึกแบบ มันเป็นการที่เราดูแลตัวเองและ treat ตัวเองจริงๆนะคะ ทำแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลย เราจะกลับไป The Touch Clinic อีกแน่นอนนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะ และถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อทางคลินิกไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรไปหรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรืออยากไปดูรีวิวก่อน คือเขาแบบมีรีวิวเยอะมากทุกคน หรือว่าถ้ามีอะไรจะถามเรานะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย